โอเค เอาละครับท่านผู้ชมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ มาละสาวถ้ำเราวันนี้อ่ะเติมมา เก้าพัน นะครับผมว่าจะเล่นทุนน้อย เปลี่ยนใจ <coughs> จริงๆก็ไม่ได้ห่างกันเยอะหรอก ตอนแรกว่าจะเติมสัก ห้าพัน นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น เก้าพัน นะเพราะวันนี้รอบบ่ายผมก็ไม่ได้เล่นด้วยท่านผู้ชมก็พอมีทุนนะครับ เก็บไว้ในรอบเย็นนี้อ่ะผมเบ็ดยี่สิบไปก่อน อยากจะเบ็ดวัดใจเหมือนคนดูจริงๆนะครับผมอ่ะอันนี้คือวัดใจผมแล้วแหละนะครับไปผมจะเป็นคนที่ไม่วัดใจตั้งแต่แรกนะครับผมผมจะเล่นไปก่อนแล้วค่อยเพิ่มทีหลังมาดูกัน ว่าเป็นไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราเพิ่มเบ็ดทีนี้แค่นี้แหละพอแล้วไปที่สักสามสิบสองแล้วกันครับผมคืออยากเล่นฟรีด้วยไงไม่ใช่แบบวัดดวงแบบหมดก็หมดเลยก็อยากมีฟรีฟงฟรีบ้างมาละนิดนึงนิดนึงโอเคเป็นสี่ อืมดูไม่มีแววเลยวะ ลายเกมยังไม่ดีก็ยังไม่อยากเพิ่มเบ็ดแล้วกัน เฮ้ยเพิ่มนิดนึง หายไปแล้วท่านผู้ชม สองพัน วิน้ำเงินเขียวแม่งสลับกันมั่วซั่วมากอ่ะเพิ่มนิดนึงก็ได้สี่บาท สี่บาทก็เยอะอยู่ เออ อู้หน้าเขียว อู้สามตัวอีกแล้วครับผู้ชมสามแล้วก็หนึ่งแม่ง ล้อหลอกเก่งมาก ไปแล้ว โอ้โห เอาสักหน่อยก็แล้วกันมาเบ็ดหกสิบแบบหมุนมือหน่อย อ่ะ เงียบกริบ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่มาสี่สิบ สวยสี่สิบเว้ย โอเคเอา สี่สิบสี่สิบสวย เรียบร้อย ตอนนี้หายไปแล้ว สี่พัน เกือบครึ่งแล้ว อีกห้าร้อยนี่คือครึ่งทางนะครับ ทำไม โอ้ดูไม่ดีเลย ดูไม่ดีเลยเอาจริง เอ้า ไม่ไหวว่ะ เบ็ดหกสิบ ออโต้ไปท่านผู้ชม ไม่มีอะไรเลย อีเกมก็ยังไม่มา จะหมดก่อนนะเนี่ย ปวดหัวรอเลย โอ้โห เหี้ยไม่มีอะไรเลย ซื้อฟรีไหมงั้น ต้องเบรกว่ะทุกคน อีสามพันหรอ หมดเลยนะ หมดยูทเลยนะเนี่ย หมดก็หมดสิวะ ไป ฝากไว้กับฟรีเกม โอเค เก็บคูณขอเจไม่ก็เคปะ คูณครับ คูณแปด คูณสิบ โอ้โห น้ำเงินก็ไม่ลง และโอ้ มีวายแท้ๆ เรียบ ไม่ ท่านผู้ชม ไม่ ไม่นี่เอา สิบสองแล้วเอา เรียบร้อยไหมหมุนสุดท้าย เรียบร้อยจริงๆ อย่าฝากอะไรไว้กับฟรีเกมนะผู้ชมเอาไปเบ็ดแปดสิบประชดไปเลย โอ้โหจบจริงว่ะ เสียนะครับ อาจจะฟื้นก็ได้ใครจะไปรู้อาจจะฟื้นก็ได้มา สองพันสี่ร้อย ก็ยังดีวะ อยู่ สองพันหกร้อย ตอนนี้ หก หมดหยุดท่านผู้ชม โอ้ยนี่ไง ฟรีเกมแบบว่าไม่ต้องซื้อเนี่ยก็ไม่เข้าอุ้ยคืนว่ะ ยังมีโอกาสยังมีโอกาส เออฟรีแบบเข้าเองก็ไม่มีนะครับ ตอนนี้ พอกดซื้อเองก็หายไปเลย เอาละ พันแปดร้อย สุดท้าย ดอกนี้แล้วแหละ โอ้ หมด ที่เรียกว่าหมดจริงๆ เอาล่ะ เจอกันวันพรุ่งนี้ ย่อยยับท่านผู้ชมอีกหนึ่งวันนะครับไม่เขียวไปเขียวเขียวเขียว โอ้ลงจริงเว้ย ยังอยู่นะเอาจริงๆนะยังอยู่นะเอาจริงๆอ่ะ ยังหุย ยังครับโอ้โหลังเลเลยว่างเพิ่มเบ็ดกับปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไป ว่าเบ็ดแปดสิบมันยังยังนิ่งอยู่ อีกนิดแล้วกันเนาะ หรือว่าเราจะซื้ออีกสักฟรี ยังคาใจกับการซื้อฟรีท่านผู้ชม ตัดสินใจตรงนี้ละเอาไงวะ อ่ะ ซื้อสัก สามพัน อีกสักรอบแล้วกันนะท่านผู้ชมหรือว่า สี่พัน นี่ป่ะ หรือว่า แปดพัน นี่ป่ะ ไอ้เชี่ยเป็นแปดสิบ ยังอยู่จริงๆท่านผู้ชม นะ ซื้อสูงสุดได้ร้อยหนึ่งเหรอ ร้อยยี่สิบอาจจะได้นะครับเล่นอยู่ในเมกาแกนนะครับมันซื้อได้สูงสุดร้อยหนึ่ง เบ็ดห้าเบ็ดร้อยหนึ่งซื้อที่ห้า หรือว่าเราจะเบ็ดแปดสิบต่อไป เพื่อหวังแบบเมื่อกี้ อีกสักสามสิบหมุนถ้าลายเกมเปลี่ยนไปเราจะกดซื้อนะครับ อ่ะโอเค จัดไป ความหวังหมู่บ้านอีกหนึ่งรอบท่านผู้ชมฟรีเกมที่ เราไม่ได้เล่นจาก การมันเข้าเองเนี่ย สองฟรีเลยในคลิปนี้ซื้อสองไม้เลย ต้องดีสักไม้ละ โอ้ยด้านหน้าเขียวนะคูณหกก็คูณหกแต่วะ ไม่อยากจะมองเลยเอาจริง โอ้ย หน้าม่วง โอ้โห วายสามตัวเลยนั่นน่ะ อย่าหาทำ โอ้โห แม่ง ซื้อฟรีสองไม้ มีแต่ไม้แพงๆนะครับ เอาไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วซื้อแม่งให้หมดแล้วไป เออ วันมามันก็มานะครับ ตอนเราซื้อฟรีขั้นเนี่ย วันที่มันไม่มานี่คือวันนี้หรือเปล่า เอาวะ ห้าเจ มา สิบ วายคู่น้ำเงินตาม สุดมากท่านผู้ชม มาแล้ว เอา เจ็ดพัน ไป ซื้อนี่นะ ซื้อไป เอ้า ทำไมมันไม่เป็นไม้เมื่อกี้วะ ให้ได้เยอะกว่านี้นะ มาอยู่ มาอยู่วายอีกน้ำเงิน น้ำเงินเลย โอ้โห แต่อันนี้ก็ได้ท่านผู้ชม น้ำเงินเท่านั้น อื้อหือ ถ้าน้ำเงินอีกก็คือแบบสุดแล้วอะ ไม่เสียก็บุญแล้วท่านผู้ชมนะครับ พอดีกว่าเนาะ น่ากลัวแล้วว่ะ โอ้โห เฮ้ย อยู่ที่ตรงนี้เลย ไม่มานะครับ อ่ะ โอเค ไม่เสียก็บุญแล้ว ผมพอดีกว่า ผมกลัวว่ะท่านผู้ชม กลัวแหละนะครับ เราไม่ได้บวกอะไรเยอะเลยนะ แค่เราเสียเกือบจะหมดอยู่แล้ว แต่เรากลับมามี มียอดบวกนิดนึงนะ เรากลับ เรากลับมาได้อะ เออ ในคลิปนี้ง่ายๆเลย คือจะเสียอยู่แล้ว แต่กลับมาได้ ก็ถือว่าบุญหัวแล้วนะครับ เออ พอดีกว่านะครับ เล่นไปเดี๋ยวกลัว กลัว กลัวเสียแล้ว ไม่ไหวแล้ว เล่นมานานแล้วด้วยนะผู้ชม สิบเจ็ด นาทีนะครับผม แล้วก็ ไม่เข้าฟรีเลยนะ เราต้องกดซื้อเองแล้ว แม่งดันกลับมาได้ไง โชคดีแล้ว ถือว่าโชคดีแล้วแบบเนี้ย เออ ดีกว่าเสียนะครับ ไป เจอกันทุกคน ฝากกดไลค์กันไป บ๊ายบายครับ เจอกันครับ